สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับผมพี่นาย KORAT อีกแล้วนะครับทุกคนมาและสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนพี่จะพาทุกคนไปตามล่าหาเจ้าปืน M249 ในตำนานที่พี่ได้มานะครับทุกคนแต่พี่ยังไม่เคยใช้เลย <laughs> มาเดี๋ยววันนี้พี่จะไปโดดร่มนะครับทุกคนมา โอ้โหดูชุดพี่โคตรเท่ครับทุกคนแต่พี่บอกเลยพี่ยังไม่เคยใช้มันแล้วพี่โคตรอยากใช้มันเลยแต่วันนี้พี่จะไปโดดร่มนะครับทุกคนมาดูซิว่าพี่จะได้ใช้หรือเปล่านะครับทุกคนมาสิเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวนี้โดดร่มอ๋อซีซั่นนี้มันเป็นซีซั่นเจ้านินจาจอมคาถาเนี่ยว่ะทุกคนอ๋อ อันนี้เราขึ้นอะไรไปเนี่ยปกติเราจะขึ้นเครื่องบินแต่วันนี้เราขึ้นอะไรไปเนี่ยทุกคนโอ้ อะไรเนี่ยนกสีม่วง มาทุกคน วันนี้ภารกิจเราคือตามล่าหาเจ้าปืน M249 นะครับทุกคนที่พี่เพิ่งได้มา มาดูกันว่าพี่จะหามันเจอแล้วพี่จะได้ใช้แล้วมันจะโหดแค่ไหนนะครับทุกคน เจ้าปืนสีม่วงมันอยู่ไหนวะ มา ถึงเวลาที่พี่ต้องเฉิดฉายแล้ว วันนี้พี่จะไม่ไก่ <laughs> วันนี้พี่จะไม่ไก่ มีเปล่า ไม่มีว่ะทุกคน ยังไงวะ หาก่อนทุกคน มา ตรงนี้มีคนไหมวะเนี่ย โอ้โหนี่ก็ยังไม่มีทุกคน แต่พี่ได้ฟาร์มัสมาว่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรวะทุกคนอันนี้คือกรอบอะไร เป็นกรอบสีม่วงเกาะเหล็กเราเหรอหรืออะไร ไม่ใช่ ไปก่อนหาไปเรื่อยๆทุกคน พี่ว่าในกล่องนี้มันต้องมีว่ะ มีไหมวะเนี่ย มีเปล่า โอ้โหพี่ได้ AK มาอีกแล้ว AK สีแดงมันแรงฤทธิ์ของพี่บอกเลย AK ได้สุดจัดมา ตอนนี้ปืนก็ไม่เจอคนก็ไม่เจอนะครับทุกคนอะไรวะ เอาละกูได้สโคปมาแล้วมายังไง ในบ้านมันหายากเหรอวะเจ้า M249 เนี่ยปืนกลนะทุกคนพี่จะรัวมันให้หมดเลย หายากจัดวะ นี่กล่องพยาบาลในกระเป๋าพี่เต็มหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยกระเป๋าพี่จะเต็มแล้วว่ะ พี่ต้องการกระเป๋าใหม่ ก่อน เฮ้ยไอ้ตู้แดงๆนี่แหละมาไอ้ตู้แดงๆนี่มันต้องมีแน่นอนว่ะทุกคน ว่าแต่มันเข้าทางไหนเดี๋ยวพี่หาทางเข้าแป๊บ อ้าวเข้าไม่ได้ยังไงชกแม่งเลยไหนมา มันเข้ายังไงวะ <laughs> มันเข้ายังไงวะทุกคนเข้าไม่ได้ไม่เข้าก็ได้วะ ดู มันเข้ายังไงวะ ทำไมมันหายากอย่างนี้วะ เจ้า M249 อยู่ไหน ไม่มี โอ้โห วิ่งมาตั้งไกลยังไม่เจอเฮ้ยพี่เจอคนมาทุกคนเฮ้ย มาดิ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 วิ่งหนีเหรออย่าวิ่งหนีพี่ใครยิงวะเอาอีกแล้วมาดวลปืนมา กั้นใจกูเกือบล่วงโอ้โหคนเต็มเลยว่ะทุกคนเอาแล้วกูเดือด
Double kill.
เดือดจังหวะนี้เดือดมา ไหน เกือบไปเกือบตุยพี่เกือบตุยว่ะทุกคน พี่เกือบตุยพี่เพิ่มเลือดก่อนมา มันหนีได้มึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีพี่ไปไหนน้องมึงหนีพี่ไม่ทันมึงมา ไหนคิดว่าหนีพี่พ้นเหรอครับเป็นไงบอกแล้วพี่มันตึง
Triple kill.
มานี่ขนาดไม่ใช่ M249 นะนี่คือ AK นะครับทุกคนแม่งยังโหดขนาดนี้อ่ะพี่โคตรตึงมา มันหายากจังวะมีใครเคยใช้ไหมวะทุกคนมีใครเคยใช้ฝากคอมเมนต์มาโอ้โดนอีกแล้วใครวะไหนมันอยู่ไหนเอาเจอละมึงมาเพื่อน เพื่อนรอบทำร้ายเหรอเพื่อนชอบเข้าข้างหลังเหรอถามจริง ยังไง ไหนมามึงมาดิบอกแล้วว่าอย่าเข้าข้างหลังพี่
Quadra kill.
ข้างหลังพี่ไม่ได้มีไว้ให้เข้า <laughs> มา โอ้ sniper ถากหูกูไปนิดเดียว มา มึงต้องโดนจังหวะนี้ยังไงเพื่อน sniper มึงกากเกินไปมา
Dominating.
คนแม่งโคตรเยอะเลยตอนเนี้ย ไหนมีอีกเปล่า พี่ยังไม่เจอเลยวะทุกคนตอนนี้มันเหลือกี่คนวะเนี่ยโอ้โห มันหายากจังวะ M249 มีใครเคยใช้บ้างวะ มีป่ะ มีไหม แม่งไม่มีอีกโอ้โห กูจะรั่ว ได้ skill ปืนมาแต่กูหาปืนไม่เจอ <laughs> ทำไมมันหายากจังวะ โอ้โห มาตอนนี้พี่ได้ทอมสัน ทอมสันของโปรดพี่เอ้ยโดนกูโดนตุยเอ้ยกูโดนหลอยโดนหลอยเหรอมึงหลอยเหรอมึงหลอยพี่เหรอ
Unstoppable.
มา บอกแล้วอย่าหลอย มา ไหนอยู่ตรงไหนวะ บวกเลือดแป๊บ ไหน เอาโดนอีกแล้วตรงไหนวะทุกคนโอ้โห ไหนไหนโอ้เห็นแล้วมาอย่าหลอยอย่าอู sniper แล้วทุกคนโอ้โห มา ตึงตึงเกมนี้ตึงว่ะกูจะหาปืนเจอไหมเนี่ยก็มาดิครับมาดิครับรู้จักนาย
Rampage.
KORAT หรือเปล่าครับมาดิครับเพื่อนอย่าวิ่งเพื่อนอย่าวิ่งเพื่อนต้องสู้โอ้โหหนีหนีเหรอวิ่งเหรอโอ้โหทุกคนแม่ง 7-8 คนได้ไหมเนี่ย ลุมเหรอ น้องลุมพี่เหรอ เอาอันนี้ไปกินรู้สึกว่าน้องจะหิวผลไม้กินไปดิน้องต้องกินไปดิเป็นไงมา
Killing spree.
โอ้โหพี่ยังไม่เจอเลยนะครับทุกคน M249 ปืนในตำนานของพี่ไหนวะ แน่หลอยอีกแล้วมึงหลอยอีกแล้วมาจะหนีพี่เหรอน้องใคร
Killing spree.
รอบทำร้ายด้านหลังอีกทุกคนกูจะรอดไปวะเนี่ย พี่มาคนเดียวครับน้องมึงอย่าลุมพี่พี่มาคนเดียวแต่พี่แค่ตึงไปหน่อยพี่เลยซัดไปหลายคนมา อยู่นี่หรือมึง นิดเดียว ขอพักแป๊บเดี๋ยวกูหลบแป๊บไหนเอามาดิมาดิมาดิบอกว่าขอหลบแป๊บขอพักแป๊บหายใจแทบไม่ทัน มาเจอทุกลู่ทุกทาง พี่แค่จะมาหาปืน M249 ครับทุกคนไม่ได้อยากจะมาสู้กับใครมาไม่ได้อยากมาสู้กับใคร ปืนพี่อยู่ไหนพี่มาตามหาปืนพี่ ไหนปืนพี่อยู่ไหนน้องโอ้โหปืนพี่อยู่ไหนนี่มา มีใครเห็นปืนพี่บ้าง พี่อยากได้ M249 อยู่ไหน ปืนเจ้าหัวกะโหลกสีม่วงอยู่ไหนโอ้โหทำไมตรงนี้คนมันเยอะจัดวะทุกคน ไปทางไหนก็เจออุ้ยโดนลุมอีกแล้วกูไหน ไหนมาจากทางไหนกระสุนมาจากทางไหนหลังๆเนี่ยมาโอ้โหขอบวกเลือดแป๊บใจเย็นเพื่อนมาเพื่อนมาเหรอเพื่อนวิ่งใส่เหรอเพื่อนอยากบูเหรอเพื่อนอยากบูเหรอไม่ล่วงว่ะมันไม่ล่วงว่ะมันไม่เข้าหัวไหนไหนมันไม่เข้าหัวนี่ยิงเข้าหลังก็ได้ <laughs> เป็นไงยิงตรงไหนก็ล่วงเหมือนกันว่ะเน้นล่วงไม่เน้นแม่น <laughs> มา มีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมทุกคน โอ้ย ตัวนี้บั๊กหรือเปล่าวะ โอ้ยไม่น่ายิงเลยสงสารว่ะ <laughs> บักโอ้โห sniper ถากหน้ากูไปอีกแล้ว ใครมันช่างกล้าใช้ปืนแรงใส่พี่ พี่หลุดนอกวงว่ะทุกคน เฮ้ยสรุปกูจะไม่เจอ M249 จริงใช่ไหมเนี่ยโอ้โหคนจะหมดแล้วเหลืออยู่4คนว่ะทุกคน จะเจอหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห อุ้ยนอกวงเดี๋ยวเลือดพี่ลดแม่งจะหมดเอ้ย จะหมดว่ะทุกคนแป๊บนึงหาที่หลบแป๊บนึง ที่หลบที่หลบ หลบตรงไหนวะ ตรงนี้แหละทุกคนมา แม่งเอ้ยเลือดกูจะหมด เหลือ3คนแล้วทุกคนมา3คนละ สรุปกูจะได้ใช้ไหม M249 กูเนี่ยยังหาไม่เจอเลย โอ้ยคนจะหมดละ มาดิมาดิมาดิแม่งไม่ล่วงอีกทุกคน ยังไงเฮ้ยเหลือ2คนแล้วว่ะทุกคน ไม่ได้ใช้แน่เลย งั้นกูขอเป็นโนหนึ่งแล้วกัน มา หาปืนไม่เจอ หาปืนไม่เจองั้นเอาอันนี้ไปกินมา M249 ก็ไม่ได้ใช้พวกมึงก็หมดไวซะเหลือเกินมา เอาไปกินอีกลูกนึงมา ได้เปล่า โดนไหมนี่มันอยู่นี่ทุกคนมา นี่ไงทุกคนบอกแล้วพี่มันเบอร์หนึ่งอยู่แล้วทุกคนเป็นไงล่ะไม่อยากจะโชว์เลยแต่ว่าภารกิจพี่แม่งไม่สำเร็จว่ะพี่ไม่ได้ใช้ M249 อ่ะทุกคนมันหาไม่เจออ่ะ ก็เกมมันจบแล้วกูจะไปหาได้ยังไงครับทุกคน โอ้โห เดี๋ยวพี่จะให้ดูอีกรอบนะครับทุกคน ทุกคนดูให้ดี แม่งปืนโคตรสวยแต่กูไม่ได้ใช้นะกูหาไม่เจอไม่ใช่อันนี้นะ ไหน ไหนวะ เดี๋ยวก็แป๊บหนึ่งเนี่ยทุกคนเนี่ยอันนี้แหละ M249 ปืนกลหัวกะโหลกของพี่พี่ยังไม่ได้ใช้เลยพี่เพิ่งได้ skill มาใหม่ แม่งโคตรสวยสีม่วงแต่ยังไม่ได้ใช้เลยจะไปหาที่ไหนวะ มีใครเคยใช้ไหมทุกคน มีใครเคยใช้มาบอกพี่เม้นบอกพี่หน่อยว่ามันแรงหรือเปล่า พี่อยากใช้แต่หาไม่เจอว่ะไป 4v4 ก็ไม่ได้ใช้ว่ะทุกคน นี่มาโดดร่มก็ยังหาไม่เจออีกมันจะหายากอะไรขนาดนั้นวะปืนอะไรวะเนี่ยโอ้โหดูดิโคตรเท่อะทุกคน อยากลองใช้สักครั้งว่ามันจะแม่นจริงหรือเปล่าวะมันจะโหดหรือเปล่าทุกคน ทำไงวะหรือว่ารอบหน้าทุกคน รอบหน้า จะไปทางไหนพี่จะหาเจอไหมวะมีใครเคยใช้ไหมอ่ะพี่ถามจริงเลย หาทุกคนแบบโหเหนื่อยจริงว่ะการหาปืนเท่านี้โอ้โหโคตรสุดโคตรเหนื่อย โดดร่มจนได้ที่หนึ่งอ่ะยังหาปืนไม่เจอเลยทุกคนโอ้โหเหนื่อย งั้นเป็นรอบหน้าเดี๋ยวพี่จะพาไป หมาป่าเดียวดายแก้ตัวก่อนไหมหรือว่าจะโดดร่มหาปืนอีกวะ เอาไงดี เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันมา โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับทุกคนภารกิจพี่ทำไม่สำเร็จนะพี่หาปืน M249 ไม่เจอนะครับทุกคนคลิปหน้าพี่จะพาไปล่าอะไรต่อมากดติดตามกดแชร์กดไลค์ เอาไว้ให้พี่ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้เท่านี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บ